สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะเช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะของวันที่ 9 กันยายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 8 กันก่อนเนาะมาดูผลออกกันก่อนนะคะ นอยเฉพาะกิจออก 616 นะคะพี่น้องจ๋า16น้องหวึงก็ไม่มีนะคะก็หลุดไป ส่วนล่างนะคะ ส่วนล่างออก 85 85 มาตรงๆตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ ส่วนพิเศษบนออก 497 497 น้องหวึงก็ไม่มีพี่น้องจ๋าตารางกำลังวันก็มาแค่ 7 แค่ 4 เนาะ หลุดไปนะคะ ส่วนล่างออก 37 นะคะ พี่น้องจ๋า37 ก็หลุดนะคะ ปกติออก 938 938 ก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าตอนนี้น่าจะเข้าคู่เดียวนะคะ ปกติล่าง 13 VIP 229 29 ก็ไม่มีพี่น้องจ๋าเด่น 2 มานะคะ ตารางกำลังวันก็มา แต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงเจาะถึงแค่ 28 เนาะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วน VIP ล่างนะคะ ออก 49 49 ก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าคู่เดียวตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าเฉพาะนอยเฉพาะกิจเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะ เข้าคู่เดียวเนาะ มาเดี๋ยวเราตามต่อกันของวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9สำหรับสูตรวัดใจนะคะ วันที่ 9 กันยายน 2564 นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตร วัดใจนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันมี 2 มี 6 4 แล้วก็ 8 นะคะ ส่วนตัวเด่นก็จะมี 1 กับ 7 นะคะ พี่น้องจ๋า1 กับ 7 วิ่งรูดด้วยนะคะ มาดูตัวเจาะกันนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะมี 1 2 นะคะ 1 3 1 8 นะคะ 1 7 ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวค่อยยกลงมานะคะ ส่วน 7 นะคะพี่น้องจ๋า 7 3 75 79นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะ ก็สามารถจับตัวเด่นวิ่งรูดแล้วก็ตารางกำลังวันได้นะคะ พี่น้องจ๋าลองเลือกตัวที่ชอบนะคะ ชุดกันก็จะมี 10 91 93 28หรือใครชอบ 48 46 ก็สามารถจับได้นะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงเอาออกมาแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลายตัวเกินไปเนาะถ้าพี่ๆชื่นชอบตัวไหนก็สามารถ จับคู่ได้นะคะ17นี่ก็คืออีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมยกลงมาด้วยนะคะ เท่ากับ คู่1เนาะ1ก็จะมี4คู่เนาะ12 13 17 18นะคะ ส่วน7ก็จะมี 73 75 79นะคะ ชุดกันจะมี 10 91 93 28นะคะ ส่วนตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ 12 79แล้วก็91นะคะ28นี่ก็มักได้พี่น้อง ใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณมาแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะเผื่อมีตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับด้วยนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหวึงเวลาลงให้เนาะ สุดท้ายนี้นะคะน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยเนาะพี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันเลยเนาะ เดี๋ยวสิบ่สบายนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ